สิ่งที่เราทำมันเกิดบุญเกิดกุศลจริงๆ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นกับใจเราก็คือจะเกิดนี่ไงเกิดความปราโมทย์เกิดปิติใช่ไหม
ครับ
อืม
ครับเกิดความสงบเกิดอะไรความโปร่งใจเกิด
สงบ อืม ความสุขความ
อืม
สมาธิ
โปร่งใจอา
ค่ะ
พอเรามันเกิดมาแล้วอ่ะเคยเวลาคุณหญิงทำบุญบ่อยเราทำแล้วรู้สึกแบบมันอิ่มอ่ะมันรู้สึก
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
มันเอ่อล้นอ่ะ
ใช่ใช่
ไอ้จังหวะที่มันเอ่อล้นมันเป็นธรรมชาตินั้นน่ะพระพุทธองค์บอกว่านี่คือการแผ่เมตตาแบบไม่มีประมาณ
อา
ไม่ต้องมานั่งระบุเลยว่าฉันจะอุทิศส่วนกุศลให้นี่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 อุ้ยนี่ไม่ชอบขี้หน้าไม่ให้มัน
ให้กับคนนี้อา อา
อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่ต้องเอ่ยชื่ออะไรใดๆ
อย่าเจาะจง
ไม่แล้วเกี่ยวไหมว่าแบบต้องแผ่ตอนกรวดน้ำเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งสิ้น ไม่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 คนเรื่องเพราะฉะนั้นการแผ่เมตตาแปลว่าอะไรแปลว่าเรามีบุญเราต้องมีก่อนนะไม่มีเราจะไปให้เขาได้ไงใช่ไหม
อ่า
อืม
เรามีมีบุญแล้วคือความสบายใจเรารู้สึกว่าความสบายใจนี้เราอยากจะแบบให้คนอื่นได้รับบ้าง
อืมอืมอืม
นั่นคือการแผ่เมตตา
อืม
คือแผ่ไปแบบไม่มีประมาณโดยไม่ต้องคิดเลยว่าต้องให้ใครหรือไม่ให้ใคร
ครับ
อ๋อเหรอ
ไม่มีเลยไม่จำเป็น
ไม่ต้องเจาะจงว่าให้เจ้ากรรมนายเวรให้ตัวเราให้พ่อแม่ให้อะไร
ไม่มีไม่มี ถ้าเราทำถูกเนาะถ้าบุญที่เกิดขึ้นถูกต้องเนี่ยมันจะอิ่มโดยธรรมชาติแล้วมันจะให้ไปโดยธรรมชาติคือการแผ่เมตตาแบบไม่มีประมาณซึ่งพระพุทธองค์สรรเสริญวิธีนี้ที่ดีที่สุดประเสริฐที่สุดเพราะเราไม่มีอัตตาตัวตนในการระบุให้ใครหรือไม่ให้ใครเลย
อืม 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 ค่ะ
แล้วใครอะไรยังไงก็ตามที่มีกรรมสัมพันธ์กับเราโดย
ค่ะ
อืม
ธรรมชาติเขาจะได้โดยธรรมชาติโดยเราไม่ต้องบอก
อืมอ๋อเหรอเหมือนแบบถ้าเราผูกกับใครเขาจะ
อ๋อ
ใช่
ได้เองอย่างเงี้ยโดยที่ใจเราเบิกบานแผ่ให้เขา
ใช่ ถูกถูกครับแล้วมันไม่ใช่ปริมาณไงมันคือคุณภาพยิ่งให้มันยิ่งได้
อ๋อเหรอ อืม
เราสามารถคิดได้เลยสมมติวันนี้มาทำบุญแล้วรู้สึกโอ้โหอิ่มจังเลยแผ่เมตตาปึ้ม
อืม อืม
อืม
อืม
รู้สึกดีพอตื่นเช้าขึ้นมาโอ้โหเมื่อวานดีจังเลยได้ทำบุญ
อืม
เออ
อิ่มอีกได้บุญอีก
อืม
แผ่เมตตาอีกได้อีก
อืม
คิดเมื่อไหร่รู้สึกเมื่อไหร่ก็ได้ขึ้นมาเรื่อยๆ
แล้วเราเอาบุญเก่ามานั่งคิดแล้วแผ่ไปอีกได้ไหมคะ
<laughs>
ก็บุญเก่าที่เกิดขึ้นถ้าเราแปลว่าความสบายใจเก่าที่
เก่า
อืม
เคยทำ
อา
อืม
แล้วมาสร้างความสบายใจใหม่ณตอนนี้
ปัจจุบันอา
ณปัจจุบันนี้
อ่ะเราสร้างใหม่ถูกไหมฮะ
เออถูก
อา
เกิดบุญไหมฮะ
ค่ะ อ๋อก็เกิด
เกิด